เศรษฐีคนหนึ่งมีลูกชายอยู่สองคน วันหนึ่ง ลูกคนเล็กมาหาพ่อของเขาเพื่อขอแบ่งสมบัติในส่วนของเขาให้แก่เขา พ่อจึงแบ่งสมบัติให้ตามที่ลูกคนเล็กขอ เมื่อเขาได้เงินแล้ว เขาก็รีบออกจากบ้านไปยังแดนไกลในทันที ในที่ที่เขาสามารถใช้เงินอย่างฟุ่มเฟือยตามใจปรารถนาของเขา ในที่สุดเขาก็ไม่เหลืออะไรเลย และแล้วก็เกิดการกันดารอาหารขึ้นในเมืองนั้น เขาจึงตกที่นั่งลำบาก อดอยาก ไร้ที่พึ่ง เขาจึงมาขอความช่วยเหลือจากชายคนหนึ่ง ชายคนนั้นจึงใช้เขาไปเลี้ยงหมู เขาอยากกินอาหารของหมูนั้น แต่ไม่มีใครให้อะไรเขากิน เขาจึงนึกขึ้นได้ว่าคนใช้ของพ่อยังมีอาหารกินเหลือเฟือ แต่ข้ากลับต้องมาอดตายที่นี่ เขาจึงพูดกับตัวเองว่า ข้าจะกลับไปหาพ่อของข้า เขาจึงลุกขึ้น ออกเดินไปหาพ่อของเขา ผู้กำลังรอเขาอยู่ เมื่อพ่อเห็นเขาแต่ไกลก็จำได้ เขาคุกเข่าลงต่อพ่อแล้วพูดว่า พ่อครับ ลูกผิดต่อสวรรค์และผิดต่อพ่อ ไม่สมควรได้ชื่อว่าเป็นลูกของพ่ออีกต่อไป ขอให้ลูกเป็นคนใช้คนหนึ่งของพ่อเถิด พ่อไม่ถือโทษเขา แต่กลับให้คนใช้นำเสื้อผ้าอย่างดีมาสวมให้ และถอดแหวนสัญลักษณ์แห่งศักดิ์ศรี สวมให้แก่เขา และพ่อได้จัดงานเลี้ยงรื่นเริงให้แก่เขา เราเป็นเหมือนลูกคนเล็กที่หลงผิดพลาดทำผิดไป วันนี้ พระเจ้าพระบิดาของเราทรงรอคอยและพร้อมที่จะให้อภัยแก่เรา ช่วยให้เรากลับเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง เชิญกลับมาหาพระองค์เถิด คุณเป็นลูกสุดที่รักของพระองค์